ครูวีขอพด2และพด1มาทำปุ๋ยหมักและปุ๋ยน้ำชีวภาพทุกปี ขอฟรีที่กรมพัฒนาที่ดิน แต่สิ่งที่ครูวีใช้ดีแล้วอยากจะบอกต่อคือไตรโคเดอร์มา เป็นเชื้อราสีเขียวๆ ช่วยป้องกันโรครากเน่า ครูวีใช้ในนาข้าว สวนยางพารา และขิงใช้ดีมากเลย ใครที่ปลูกขิง ปลูกพริก ปลูกกล้วย ที่มีปัญหาโรครากเน่าต้นเหลือง ลองใช้ไตรโคเดอร์มาดู แต่ไตรโคเดอร์มาไม่ควรใช้ร่วมกับสารเคมี เพราะว่าไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราที่มีชีวิต ถ้าใช้ร่วมกับสารเคมีก็จะทำให้ไตรโคเดอร์มาตายได้ หัวเชื้อไตรโคเดอร์มาไปขอฟรีได้ที่สำนักงานเกษตรเชียงราย ใครที่ขี้เกียจไม่มีเวลาไปขอ ครูวีมี สนใจทักมาได้เลยครับ